The bell tolls for us all. They're coming again! <laughs>
สวัสดีครับผมวันนี้ Awesome TV จะมาพูดถึงการแกะตัวอย่างเกม Resident Evil Village กันนะครับในตัวอย่างที่ 2 นี้นะครับมีการเปิดตัว trailer ออกมาในงาน PlayStation 5 Showcase นะครับซึ่งเป็นการเปิดตัวอย่างประมาณ 2 นาทีด้วยกันนะครับซึ่งจะเป็นเนื้อหาที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าเรื่องราวของอีธานกับตัวละครอย่างคริส เรดฟิลด์นั้นมีปัญหาอะไรกันนะครับและทำไมอีธานถึงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็ปริศนาของหมู่บ้านใน Village นี้นั้นมันมีเรื่องราวที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างนะครับจะค่อยๆเจาะตัวอย่างกันไปอย่างช้าๆนะครับผมในส่วนของเรื่องราวก่อนหน้านี้นะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆอาจจะต้องดู trailer ตัวแรกก่อนๆนะครับเราก็จะได้รู้เหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวที่อีธานนะครับได้ฟังเรื่องราวของมีอาแฟนสาวนะครับที่หลังจากเหตุการณ์ในบ้านเบเกอร์นะครับที่ทั้งสองคนก็เอาตัวรอดออกมาจากเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในทั้งสองคนด้วยกันนะครับและดูเหมือนว่ามีอาเนี่ยจะท้องด้วยนะครับผมและก็ที่สำคัญก็คือว่าทั้งสองคนนี้นะครับดูเหมือนว่าเชื้อโมที่อยู่ในร่างกายนั้นอาจจะยังไม่ได้หายไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวเอเวอรีนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะฉีดวัคซีนให้หายไปแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าในร่างกายของอีธานแล้วก็มีอาเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างที่ทำให้ทั้งสองคนนี้ถ้ามีการมีลูกขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมทำให้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่คริสตัดสินใจบางอย่างออกไปในเหตุการณ์ตัวอย่างแรกที่เราได้ดูกันไปนะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวอีธานนั้นได้สลบและฟื้นขึ้นมาพร้อมกับมีเสียงโทรศัพท์ดังอยู่ข้างๆหูเขานะครับแล้วเราก็จะได้เห็นกลุ่มคนของคริสนะครับได้พาตัวอีธานไปในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมคาดเดาว่าจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่มีอาได้ถูกคริสยิงไปแล้วนะครับผมแล้วก็เธออาจจะเสียชีวิตหรือเปล่าก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับส่วนอีธานก็โมโหมากแล้วก็ถามออกมาว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับในส่วนถัดไปก็คือคริสเนี่ยก็มีการจะพาตัวอีธานไปนะครับโดยคนของคริสนะครับที่ปิดปากปิดหน้านะฮะก็ได้มีการเอาปืนไปตีใส่อีธานจนสลบไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ผมเดาว่าจะเป็นการที่อีธานเนี่ยจะเดินทางไปสู่หมู่บ้านปริศนาแห่งนี้นะครับแล้วก็ในตัวอย่างก็จะมีการเห็นบรรยากาศของหมู่บ้านที่ลึกซึ้งมากกว่าเดิมด้วยนะครับซึ่งในการเห็นตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าทางด้านขวามือเนี่ยเหมือนหมู่บ้านแห่งนี้นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่หมู่บ้านทางด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีประตูกั้นอยู่นะครับที่เหมือนกับเป็นเขตปราสาทซึ่งในระหว่างที่จะเป็นเขตปราสาทเนี่ยก็จะมีเหมือนกับทางขึ้นไปหุบเขาด้วยนะครับซึ่งจะค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับผมคาดเดาว่าอีธานเนี่ยจะต้องหาการแก้ปริศนาในหน้าประตูก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้าไปสู่หุบเขานะครับแล้วก็ไปเจอกับปราสาทในเกมนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นทางที่ซับซ้อนมากกว่าเดิมด้วยนะฮะ หลังจากนั้นก็จะมีการพูดถึงแม่มดคนหนึ่งนะครับที่ใช้ไม้เท้าที่มีหัวกะโหลกอยู่นะครับซึ่งตอนแรกเราก็ได้เห็นตัว trailer ไปแต่ว่าครั้งนี้เราได้เห็นหน้าตัวเธอเต็มๆด้วยนะครับเธอเนี่ยได้พูดว่าคนเป็นหรือคนตายเราก็ควรจะให้เกียรติเขานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดอีกคำหนึ่งว่าระฆังตีเพื่อพวกเรานะครับเพื่อบอกให้รู้ว่าพวกมันกำลังจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เหมือนเป็นคำเตือนของแม่มดนะครับซึ่งผมยังไม่มั่นใจเลยว่า คุณแม่มดคนนี้นะครับจะเป็นคนดีที่มาเตือนอีธานหรือว่าเป็นศัตรูกับเราที่พยายามที่จะปั่นประสาทหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีการพูดถึงการตีระฆังนะครับซึ่งการตีระฆังเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่เหมือนกับเรียก monster ออกมาหรือว่าพวกศัตรูออกมานะครับที่เป็น หน่วยอาวุธชีวภาพนะครับหรือว่าสิ่งปริศนาที่ยังคงค้างคาในเกมนะครับซึ่งทางผมก็ได้เดาว่ามนุษย์หมาป่าที่โผล่ออกมานั้น จะเป็นการไล่ล่าอีธานในช่วงแรกนะครับที่ได้มีการพังบ้านแล้วก็บุกเข้ามานั่นเองนะครับผมซึ่ง ในส่วนของหน้าตาตัวละครหมาป่าเนี่ยก็จะมีความภาพกราฟิกที่สวยงามนะครับแล้วก็ตัวอย่างจะตัดกลับมาที่ตัวมีไอครั้งหนึ่งนะครับที่เหมือนจะเล่าเรื่องราวของแม่และเด็กในเหมือนกับตัวอย่างแรกเลยนะครับแต่ว่ามีการปรับภาพกราฟิกใหม่นะครับที่เป็นแอนิเมชันเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะมีการเล่าถึงแม่และเด็กนะครับที่กำลังไปตามหาผลไม้ในป่าเพื่อให้พ่อที่ทำงานหนักนะครับซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ เล่าต่อเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับว่าก็คือเด็กคนนี้ได้เข้าไปในป่าลึกแล้วก็หายตัวไปนะครับแม่ก็พยายามหาตัวเธอแต่ก็ไม่สามารถพบเจอเธอได้จนกระทั่งไปพบกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการพูดถึงฉากใหม่นะครับที่มีการเปิดตัวออกมานะครับว่าเราจะเห็นบรรยากาศของหมู่บ้านที่อีธานจะได้เดินเข้าไปในนั้นเลยนะครับเราจะเห็นรูปปั้นที่อยู่ตรงบริเวณขวามือนะครับแล้วก็จะเห็นเหมือนกับมีโบสถ์ที่เป็นระฆังอยู่ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็ไอตัวระฆังเนี่ยอาจจะเป็นการเรียกศัตรูได้เพราะว่าไอตัว trailer ก่อนนั้นเนี่ยก็จะมีพวกซอมบี้ที่โผล่ออกมาแล้วก็กระโจนออกมาในจังหวะที่เหมือนกับมีเสียงอะไรดังขึ้นมานั่นเองนะครับผม ต่อไปเราจะมาเจาะลึกในส่วนของฉากผู้หญิงที่จับมือร่วมกับอีธานนะครับในฉากเนี้ยคือผมเคยพูดกันไว้ในตัวอย่างก่อนหน้านี้แล้วครับว่าผู้หญิงคนนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักที่น่าจะได้เล่นนะครับแล้วก็ตัวละครอีธานก็จะได้ไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์ในกลุ่มคนที่เหมือนกับยังรอดชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็เราจะสังเกตได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับเพราะว่าดูจากเสื้อของอีธานนะครับแล้วก็มือนะฮะน่าจะเป็นตัวละครอีธานนะครับแล้วก็คุณลุงนะครับที่เหมือนกับมีหนวดนะครับก็ยังคงเป็นตัวละครที่เหมือนกับอยู่ในไทม์ไลน์ปัจจุบันกับตัวละครสาวที่มีอายุสาวขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เขากำลังทำพิธีอะไรกันบางอย่างอยู่นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าจะเป็นการขับไล่พวกปีศาจหรือว่าเจ้าพวกศัตรูออกไปนะครับซึ่งอาจจะเป็นพิธีที่ทำออกมานานแล้วนะครับแล้วก็สามารถรอดพ้นจากเหตุการณ์นี้ไปได้นะครับโดย มันจะเป็นเหมือนกับข้อความบางอย่างที่มีการพูดออกมาด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดตัวสัญลักษณ์เด็กทารกที่เหมือนกับทางทีมพัฒนาได้มีการพูดก่อนอันนี้ว่าเป็นสิ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นปริศนาที่จะอาจจะเชื่อมโยงกับบริษัท Umbrella Corporation ด้วยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยในตัวของตัวศัตรูในเกมนะครับก็จะมีการเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าซอมบี้ในเกมนี้นะครับจะมีการกลายพันธุ์ที่เหมือนกับอสูรกายคล้ายๆกับมนุษย์หมาป่าเหมือนกันแต่ว่าจะมีการถืออาวุธได้ด้วยครับจะมีการถือขวานก็มีการถือดาบแล้วก็สามารถต่อสู้กับเราได้ด้วยนะครับ จะมีการเปิดเผยเจ้าตัวศัตรูตัวใหม่นะครับที่เหมือนกับคล้ายๆกับกอริลลาในเกม Resident Evil ภาคที่2นะครับที่ถูกตัดออกไปในเวอร์ชันต้นฉบับนะครับแต่ว่าในครั้งนี้จะมีการถืออาวุธด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการเปิดตัวของตัวละครมีอานะครับที่ยืนทำอาหารอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้นนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัว trailer ของ Resident Evil Village นั่นเองแล้วสุดท้ายนี้นะครับในส่วนของตัว trailer ก็มีการเปิดตัวพ่อค้าที่ผมสันนิษฐานว่าตอนแรกเนี่ยเราจะได้เล่นเป็นตัวละครอีธานแล้วก็ได้พูดคุยกับแม่ค้าที่เป็นตัวแม่มดที่ถือไม้เท้าหัวกะโหลกนะครับที่มีการซื้อขายอาวุธกันนะครับแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนไปเป็นพ่อค้าคนนี้แทนแล้วนะครับผมอาจจะเป็นพ่อค้าที่ใส่แว่นคนก่อนหน้านี้ที่เราเคยดูกันไปก็ได้นะครับ และก็นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวเกม Resident Evil Village นี่เนี่ยในเว็บไซต์ของ Capcom Blog Unity นะครับได้มีการเปิดตัวเนื้อหาบางส่วนเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเป็นการเล่าเหตุการณ์ของเกม Resident Evil Village นะครับว่าอีธานวินเทอร์นั้นได้รับอีเมลลึกลับบางอย่าง กับมีอานะครับภรรยาเก่าที่หายตัวไปนะครับ 2-3 ปีเลยทีเดียวนะครับทำให้ อีธานนั้นได้ตัดสินใจไปที่ลุยเซียนานะครับแล้วก็ไปพบกับครอบครัวของตระกูลเบเกอร์ที่อยู่ในคฤหาสน์นะครับแล้วก็สามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ในภาคที่ 7 ออกมาได้นะครับแล้วก็ทั้งสองคนนะครับก็มาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านพักแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ดีก็กลายเป็นฝันร้ายขึ้นมานะครับอยู่ดีก็มีเหตุการณ์ที่อีธานก็ได้เข้าไปพบกับหมู่บ้านลึกลับแห่งหนึ่งนะครับที่ได้สร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเขานะครับในขณะเดียวกันนะครับในหมู่บ้านที่อีธานได้เข้าไปนะครับก็เหมือนจะเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับที่ดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับแต่ก็มีการเกิดเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับที่ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับในช่วงพริบตานะครับอีธานก็ได้พบกับสัตว์ประหลาดที่มีการแปลงร่างนะครับที่อยู่บนขอบฟ้าแล้วก็กระโดดลงมาด้วยนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ทำร้ายอีธานแล้วก็มีสัญลักษณ์แปลกๆแล้วก็มีเทพนิยายที่แปลกๆออกมาซึ่งมันจะมานำเสนอในเกม Resident Evil Village นั่นเองนะครับผมเตรียม ตัวพบกับเกม Survival Horror สุดสยองอันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการจุดจบเนื้อเรื่องของอีธานนั่นเองนะครับผมแหม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง trailer ของเกม Resident Evil Village แล้วก็มีการเปิดเผยของทาง Capcom ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ที่ผมจะมาแชร์เพื่อๆได้ฟังกันนะครับผมในส่วนของตัวเกม Resident Evil Village นะครับน่าจะวางจำหน่ายในช่วงปี 2021 นะครับ เดือนไหนวันไหนยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะลงให้กับ PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series X รวมไปถึง PC ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผิดพลาดตรงไหนก็ขอยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ